นาคีตอนที่แปด ที่กองไฟกำลังเผาไหม้เสื้อเปื้อนเลือดของคำแก้ว คำปองยืนหน้านิ่งมองดูเสื้อค่อยๆถูกไฟเผาไปทีละนิด จนสุดท้ายก็มอดไหม้ไม่เหลือชิ้นดี กองไฟค่อยๆมอดลงจนเหลือแค่เศษขี้เถ้า เวรกรรมอะไรของเอ็งนะนางคำแก้ว คำปองมุดตัวเดินกลับไปที่เรือน คำปองเดินมาหน้าบ้านเห็นกำนันแย้มหน้าตาโกรธแค้นกำลังเดินตรงเข้ามาหานางคำแก้วอยู่หรือเปล่า ฉันมีเรื่องต้องคุยกับมัน คำปองรีบเอาตัวขวางไว้คุยกับฉันก็ได้ฉันเป็นแม่มัน ชาวบ้านเขาหาว่าลูกเอ็งเป็นงูเจ้าแม่นาคี คำปองนิ่งไปนิดก่อนจะทำเป็นถอนหายใจตีหน้าระอา นี่กำนันก็เชื่อกับเขาด้วยเหรอ คำแก้วมันจะกลายร่างเป็นงูได้ยังไง แต่นางลำเจียกมันยืนยันว่านางคำแก้วมันเป็นคนฆ่าไอ้เรื่อง ปั้นน้ำเป็นตัว คำแก้วมันจะฆ่าเพราะเรื่องทำไมเพราะเรื่องไปทำอะไรให้มันกำนันแย้มนิ่งไปเพราะตอบไม่ได้ฉันยืนยันว่าคำแก้วมันอยู่บ้านตลอด ถ้ามันออกไปข้างนอกมันก็ไปแค่เก็บดอกไม้ที่ชายป่าหรือไปหาปลาที่ริมธารไม่ก็ไปขายของที่ตลาดกลางค่ำกลางคืนที่ลับตาคนอย่างนั้นมันจะออกไปทำอะไร ยังไงข้าก็ต้องสอบปากคำลูกสาวเองว่าออกไปไหนหรือเปล่า กำนันลองไปถามนางลำเจียกดีกว่ามั้ง เมื่อคืนเนี้ยฉันเห็นมันตามคำแก้วบอกว่ากำนันเรียกมันให้ไปพบไม่ใช่หรือ ข้าเนี่ยนะ กำนันขมวดคิ้วไม่พอใจที่ลำเจียกแอบอ้างชื่อตน หมออ่วมทำพิธีเรียกขวัญให้ลำเจียกหมออ่วมนำข้าวสารซัดใส่ลำเจียกที่นั่งพนมมือหลับตาขมวดคิ้วอย่างไม่ค่อยพอใจไกลออกไปเห็นนายกอนั่งพนมมือมองอยู่ด้วย ผีตายโหงผีตายห่าผีเขาฆ่าผีเขาฟันเขาปั่นเขารอนเขาถอนหัวทิ้ง เขายิงตกน้ำมึงมาที่ไหนมึงไปที่นั่นกินแล้วพอเมื่อเขาล่อห่อไปมึงมาที่ไหนมึงไปที่นั่นหมออ่วมพูดจบก็ใช้มีดขีดลงบนพื้นสามครั้งแล้วขว้างกะลาและข้าวเปลือกออกไปขวัญเอ๋ยมาอยู่กับเนื้อกับตัวอยู่กับพ่อกับแม่ไปจนแก่จนเฒ่า ถือไม้ยอดทองถือกระบองยอดเหล็ก อยู่ให้ครกแตกรากสากแตกใบอยู่กับแม่จนแก่จนเฒ่าอย่ากินข้าวบนหัวเรืออย่ากินเกลือบนหัวช้างอย่าตกแม่น้ำใหญ่กว้างอย่าอยู่ในน้ำเป็นเพื่อนปลาอย่าอยู่ในนาเป็นเพื่อนข้าวเชิญขวัญเจ้ามาเข้าเนื้อเข้าตัวตัวเองหมออ่วมท่องเสร็จก็หยิบน้ำมนต์มาพรมใส่ลำเจียกอีกครั้งเป็นอันเสร็จพิธีลำเจียกลืมตาขึ้นมาเสร็จแล้วใช่ไหมหมออ่วมพยักหน้ากอก็ขยับมานั่งข้างๆลูกขอบใจหมออ่วมมากนะขวัญเอ้ยขวัญมานะลูกพ่อ ฉันไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อย ไม่รู้จะอะไรกันนักหนา เอาน่า เรียกขวัญให้กลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวพ่อจะได้สบายใจ แหวนพิรอดของพ่อนี่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆ ช่วยชีวิตฉันไว้สองครั้งแล้ว เอ็งก็ห้ามถอดเด็ดขาดล่ะ ไม่รู้เจ้าแม่นาคีจะเล่นงานอะไรเอ็งหรือเปล่า ตราบใดที่ฉันสวมแหวนนี้ มันก็ไม่มีวันทำอะไรฉันได้ ลำเจียกมองแหวนพิรอดลูบไปมาแล้วยิ้มเยาะอย่างมั่นใจ หมออ่วมเกิดความคิด ถ้าแหวนพิรอดปกป้องให้พ้นอันตรายจากเจ้าแม่นาคีได้จริง เราก็น่าจะเอาไปใช้ปราบเจ้าแม่นาคีได้ ลำเจียกกับกอหันมองหมออ่วมอย่างสนใจ กอเอ่ยถาม แล้วต้องทำยังไงล่ะหมออ่วม หมออ่วมกระตุกยิ้มอย่างมีแผนการ กอกับลำเจียกมาส่งหมออ่วม หมออ่วมสรุป เรื่องที่เราคุยกันเมื่อกี้ ข้าจะไปคุยกับกำนันแย้มอีกที กำนันคงยินดีร่วมมือด้วยอยู่แล้ว กอกับลำเจียกยิ้มดีใจอย่างมีความหวัง ก่อนหันไปเห็นกำนันแย้มท่าทางโมโห เดินมาหาพวกเขาพอดี อ้าว กำนันมาพอดี กำนันแย้มไม่สนใจกอหรือหมออ่วม แต่เดินเข้าไปหาลำเจียกทันที นางลำเจียก เอ็งเอาชื่อข้าไปแอบอ้างงั้นหรือ ลำเจียกตกใจ ก่อนจะได้สติรีบปฏิเสธทันที เปล่านะกำนัน นางคำแก้วมันใส่ร้ายฉัน ข้ายังไม่ได้พูดสักคำเลยว่าเป็นนางคำแก้ว กำนันแย้มมองอย่างจับพิรุธ ลำเจียกหน้าซีด คำปองมันบอกข้าว่าเอ็งแอบอ้างชื่อข้าไปตามนางคำแก้วถึงบ้าน ลำเจียกก้มหน้าหลบ สายตากำนันครุ่นคิดหาคำแก้ตัว บอกข้ามาซะดีๆ เอ็งตังนางคำแก้วมาทำอะไร นั่งบื้ออยู่ได้ พูดสินางลำเจียก กอก็อยากรู้เหมือนกัน ลำเจียกส่ายหน้ารัว น้ำท่วมปาก จะพูดก็ไม่กล้า มีชนักปักหลัง ข้าให้โอกาสเอ็งอีกครั้ง บอกความจริงข้ามา ไม่งั้นข้าจะไม่เอาเอ็งไว้แน่ กำนันแย้มขู่ ลำเจียกโดนกดดันจนสุดท้ายก็เริ่มสะอื้น ฉันขอโทษจ้ะกำนัน ฉันผิดไปแล้ว เอ็งทำอะไร ฉันแค่เรียกมันออกมาให้พี่เรื่อง พี่เรื่องเขาอยากได้มันเป็นเมีย กำนันแย้มเบิกตาโพลงอย่างตกใจ นี่พวกเอ็งรวมหัวกัน ฉันแค่อยากช่วยพี่เรื่อง พี่เรื่องเขารักคำแก้ว ฉันไม่รู้จะใช้วิธีไหนก็เลยอ้างชื่อกำนันไป คำแก้วมันถึงยอมตามมา กำนันแย้มถึงกับเซ ต้องหาหลักยึด นี่มันไปตายที่กระท่อมปลายนาก็เพราะแบบนี้ใช่ไหม และไอ้เรื่องมันได้นางคำแก้วหรือยัง พี่เรื่องตายก่อน แล้วนางคำแก้วก็หายตัวไป แต่มีงูเจ้าแม่นาคีออกมาอาละวาดแทน นางคำแก้วมันต้องแปลงร่างเป็นงูเจ้าแม่นาคีแน่ๆ กำนันแย้มพูดอะไรไม่ออก เสียใจที่ลูกชายหลงผิด คิดทำชั่วจนต้องตาย ฉันเสียใจจริงๆนะลุงกำนัน แต่พี่เรื่องทำไปก็เพราะรักคำแก้ว ไม่นึกว่าต้องมาจบชีวิตน่าสยดสยองแบบนี้ ลำเจียกทำทีเป็นร้องไห้เสียใจ พลางเหลือบตามองท่าทีกำนันแย้ม กำนันแย้มนิ่งไป ท่าทางเศร้าเสียใจแต่แววตายังคงเคียดแค้นเจ้าแม่นาคี กำนันแย้มกลับมาถึงบ้าน ทรุดตัวลงนั่งกับพื้นและมองไปรอบๆบ้านที่ไม่มีเรื่องอยู่แล้ว กำนันน้ำตาไหลออกมา ก่อนจะรีบปาดทิ้ง พยายามทำตัวเข้มแข็ง ไอ้เรื่องเอ้ย ข้าหวังจะฝากผีฝากไข้ไว้กับเอ็งแท้ๆ ไม่น่าทิ้งพ่อไปเลย กำนันถอนหายใจอย่างโศกเศร้าอาลัย สักพักแววตาเปลี่ยนเป็นอาฆาตแค้น เจ้าแม่อุบาท มึงกับกูเห็นจะอยู่ร่วมโลกกันไม่ได้ กำนันแย้มนั่งกำมือแน่น โกรธแค้นเจ้าแม่นาคีเพิ่มเป็นทวีคูณ ที่กรุงเทพมีงานประมูลวัตถุโบราณ พิธีกรนำครุฑศิลาในกล่องแก้ววางลงบนโต๊ะจัดแสดง เกิดเสียงฮือฮาจากผู้ร่วมงานพอสมควร พิธีกรประกาศ นี่คือครุฑศิลา ศิลปะขอมโบราณอายุเก่าแก่กว่าพันปี สันนิษฐานว่าเป็นยอดธารพระกร หนึ่งในราชกุฏภัณฑ์ของกษัตริย์ในอดีต ซึ่งแสดงถึงความเป็นสมมุติเทพ วัตถุล้ำค่าชิ้นนี้มูลค่าเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่น บาท ผู้ร่วมงานหลายคนเริ่มแข่งขันกันยกป้าย หมื่นห้า สองหมื่น สามหมื่น ห้าหมื่น หนึ่งแสนบาท เกิดเสียงฮือฮา ทุกคนหันมองสุพัฒน์ที่ยกป้ายเป็นตาเดียว พิธีกรเริ่มนับ หนึ่งแสนบาทแล้วครับ มีใครจะให้สูงกว่านี้ไหมครับ หนึ่งแสนบาทครั้งที่หนึ่ง หนึ่งแสนบาทครั้งที่สอง หนึ่งแสนบาทครั้งที่ สองแสน เกิดเสียงฮือฮาดังกว่าเดิม เมื่อบุญส่งก็ยกป้ายขึ้นให้จังหวะสุดท้าย ทุกคนหันมองบุญส่งอย่างอึ้งๆ รวมถึงสุพัฒน์ก็หันไปมองอย่างแปลกใจ บุญส่งยิ้มพลางก้มหัวให้สุพัฒน์เป็นการทักทาย สองแสนบาทแล้วครับ มีใครให้สูงกว่านี้อีกไหมครับ สองแสนบาทครั้งที่หนึ่ง สองแสนบาทครั้งที่สอง สองแสนบาทครั้งที่สาม ครุฑทองคำชิ้นนี้ตกเป็นของผู้เข้าร่วมประมูลหมายเลขสิบสามครับ ยินดีด้วยนะครับ พิธีกรสุพัฒน์และแขกในงานปรบมือแสดงความยินดี บุญส่งยิ้ม บุญส่งเดินกระเพกออกมา เจอสุพัฒน์ยืนคุยกับคนอื่นๆ ก่อนจะแยกตัวไป บุญส่งรีบเข้าไปทักทาย ต้องขอโทษด็อกเตอร์ด้วยนะครับ ที่ประมูลตัดหน้าอาจารย์ไป แต่เรื่องแบบนี้มันอยู่ที่เงิน ใครเงินถึงคนนั้นก็ได้ไป หวังว่าด็อกเตอร์คงจะไม่เสียใจ การแข่งขันมีแพ้มีชนะเป็นธรรมดาครับ อาจารย์คณะโบราณคดีอย่างผม สู้เศรษฐีค้าของเก่าอย่างคุณไม่ได้หรอก คนพิการง่อยเปี้ยเสียขาอย่างผม ถ้าไม่มีทรัพย์สินเงินทอง คงไม่ต่างอะไรกับสุนัขข้างถนน บุญส่งนั่งพักที่โต๊ะหินอ่อน หน้าสถานที่จัดงาน ทำไมคุณถึงอยากได้ครุฑศิลาถึงขนาดนั้น สุพัฒน์แปลกใจ ด็อกเตอร์เองก็คงรู้ว่าครุฑนั้นไม่ใช่ครุฑหินธรรมดาธรรมดา ฐานพระกร เครื่องแสดงอำนาจราชศักดิ์ของกษัตริย์โบราณ มีที่ไหนเป็นหินกันเล่า มีแต่คนตาไม่ถึงเท่านั้น ถึงมองไม่ออกว่าข้างในเป็นอะไร บุญส่งหัวเราะเบาๆ ก่อนหยิบสิ่งขนาดเล็ก กระเทาะเข้าที่เนื้อหินที่หุ้มครุฑทองคำนั้น เป็นเนื้อทองคำซ่อนอยู่ใต้เนื้อหิน บุญส่งยิ้มออกมาอย่างพึงพอใจ คล้ายเจอสมบัติที่ตามหามานาน เป็นอย่างที่ผมคิดไว้ไม่มีผิด ถ้าเอาไปปล่อยพวกฝรั่ง พ่อค้าของเก่าอย่างคุณคงสบายไปทั้งชาติ บุญส่งชะงักไปนิด ก่อนจะบิดยิ้มแววตาอาฆาต ผมจะไม่ขายให้ใครทั้งนั้น ผมออกตามหาครุฑทองคำนี้เกือบค่อนชีวิต จนกระทั่งมันกลับมาอยู่ในมือผมจนได้ ผมรู้ว่ามันคือของจริง คุณรู้ได้ยังไง ผมรู้สึกเหมือนเคยเป็นเจ้าของมันมาก่อน และผมจำเป็นต้องใช้มัน สุพัฒน์มองบุญส่งอย่างสงสัยว่าหมายถึงอะไร สุพัฒน์เพิ่งกลับมาถึงบ้าน ป้าอิ่มเดินออกมาต้อนรับ คุณท่านกลับดึกจังเลยนะคะ รับประทานอะไรมาหรือยังคะ เรียบร้อยแล้ว ทศพลกลับมาหรือยัง ยังเลยค่ะ กำหนดการน่าจะกลับตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่ป่านนี้ก็ยังไม่กลับมาเลย ออกภาคสนามก็อย่างนี้แหละ ทศพลมันโตจนมีเมียอยู่แล้ว อย่าห่วงมากนักเลย สุพัฒน์ไม่ติดใจอะไรเดินเข้าห้องไป ป้าอิ่มมองตามก่อนจะนิ้วหน้าอย่างอดกังวลไม่ได้ คฤหาสน์บุญส่ง บุญส่งเอาสิ่วกระเทาะหินออกจนหมด เห็นครุฑทองคำบริสุทธิ์เต็มองค์ สุกอร่าม บุญส่งลูบคลำชื่นชม มองด้วยแววตาเป็นประกาย ดีใจที่ได้กลับมาครอบครองอีกครั้ง ในที่สุดฉันก็ได้ครอบครองมันจนได้ บุญส่งมองครุฑนิ่ง ครุ่นคิดไปถึงอดีต บุญส่งขับรถหนีไป ปล่อยให้จอร์จวินสันถูกงูฉกตาย วินสันถูกงูรุมฉกตายอย่างทรมานอยู่เบื้องหลัง พลันบุญส่งได้ยินเสียงขู่ฟ่อและเห็นงูอยู่ที่เบาะข้างตัว บุญส่งตกใจงูเลื้อยเต็มหน้ากระจกรถไปหมดจนมองไม่เห็นทาง รถกระบะของบุญส่งลอยละลิ้วล่วงตกหน้าผาไป บุญส่งกระเด็นออกมาจากรถก่อนที่รถจะกระแทกพื้นแล้วระเบิด ขาข้างซ้ายของบุญส่งเสียบกับกิ่งไม้ใหญ่ บุญส่งจับขาหน้าตาบูดเบี้ยวเพราะความเจ็บปวดนอนร้องโอดโอยไม่ไกลจากจุดที่รถระเบิด บุญส่งแววตาเคียดแค้น งูนรกนั่นทำให้ฉันต้องมีสภาพพิกลพิการแบบนี้ บุญส่งปลายตามองครุฑสำริดพลางลูบคลำแล้วยิ้มอย่างมีความหวัง มีแต่ครุฑทองคำนี้เท่านั้นที่จะกำจัดเจ้าแม่นาคีได้สำเร็จ อยู่ดีๆ ลมจากหน้าต่างที่เปิดไว้ก็พัดแรง ทำให้กรอบรูปตกลงมาแตก บุญส่งหันไปมองก่อนจะมองไปทางลมอย่างสงสัย แล้วลุกเดินไปที่หยิบรูปที่ตกแตกขึ้นมาดู บุญส่งมองกรอบรูปเป็นรูปของพิมพรที่ยิ้มหวาน ให้กล้องตกลงมาแตกแล้วนิ่งไปอย่างกังวล สังหรณ์ว่าบางอย่างอาจจะเกิดขึ้นกับพิมพรก็เป็นได้ ที่เถียงนาทศพลกำลังนั่งเฝ้ามองเทวรูปนาคีตามลำพัง เทวรูปเจ้าแม่นาคีคล้ายจะเผย ริมฝีปากยิ้มให้กับทศพล ทศพลรีบถอดแว่นขยี้ตาแล้ว สวมกลับมาใส่อีกครั้ง แต่เทวรูปทุกอย่างเป็นปกติ ทศพลคิดว่าตนเองตาฝาดไป พิมพรเพิ่งตื่นเดินมามองหาทศพลท่ามกลาง เชษฐ์ ประกิต วันชนะ และสมมาตรที่จับกลุ่มนั่งคุยกันอยู่ พลล่ะ ประกิตหันไปตอบพิมพร ไม่เห็นตั้งแต่เช้าแล้ว เมื่อคืนก็นอนอยู่ด้วยกันไม่ใช่หรอ วันชนะกวนใส่ นอนด้วยกัน แล้วต้องตื่นพร้อมกันด้วยหรือไง ตัวไม่ได้ติดกันสักหน่อย นายวันชนะกวนโมโหแต่เช้าเลยนะ เชษฐ์เห็นเรื่องชักบานปลาย โกทังทเมนะอุด ฉินเท เพิ่งตัดความโกรธด้วยความข่มใจ ใช่ อย่าไปใส่ใจไอ้ปากหมานี้เลย พวกฉันนะไม่เห็นทศพลตั้งแต่ตื่นแล้ว ไม่รู้ไปไหนของมัน สมมาตรบอกเสียงเรียบ มันคงรู้ว่าตื่นมาจะเจอเกาะติดเป็นปริงเลยหนีเข้าป่าไปแล้วมั้ง สมมาตรตบหัววันชนะดังปาบ เมื่อไหร่แกจะพาหมาออกจากป่าสักทีวะ กลับกรุงเทพเมื่อไหร่ฉันจะไปให้พ่อฉันส่งลูกน้องมารุมกระทืบแก พิมพรสะบัดหน้าเดินหนี วันชนะล้อเลียนตะโกนตามไล่หลัง จะมาวันไหนบอกด้วยละกัน แกจะเอาคนมาสู้หรือวะ ประกิตแซว เปล่า ฉันจะได้หนีทัน เพื่อนส่ายหัวในความหามของวันชนะ ทันใดนั้นเสียงเจื้อแจ้วของซ่อนกลิ่นกับชบาก็ดังขึ้น คุณเชษฐ์จ๊ะ คุณประกิตจ๋า ชบาซ่อนกลิ่นมาแล้วจ้า เชษฐ์กับประกิตเอามือขยี้หัวด้วยความรำคาญแม่สองสาวที่ตามตื้อไม่เลิก คำแก้วเอาเครื่องเซ่นมาไหว้ผีตาแหกที่หัวนา ขากลับต้องเดินผ่านเถียงนาที่ทศพลอยู่ คำแก้วเหลือบเห็นทศพลยืนมองรูปปั้นเจ้าแม่นาคีลูบไล้ด้วยความเสน่หา แม่นางไม้ เธอช่างงามเหลือเกิน ถ้าจะบ้า พูดกับรูปปั้นคนเดียวก็เป็นด้วยทศพลหันกลับมาเห็นคำแก้วก็ยิ้มอย่างอายๆ ไม่นึกว่าคำแก้วจะมาเห็นเขา คำแก้ว คุณอย่าบอกใครนะ เรื่องผมคุยกับรูปปั้นน่ะ ผมอายเขานะ ไม่เห็นจะน่าอายตรงไหน ฉันยังคุยกับงูรู้เรื่องเลย คุณว่าไงนะ ช่างมันเถอะ คุณคงชอบรูปปั้นนี้มากสินะ ทศพลยิ้มแทนคำตอบ เขาผูกพันกับเทวรูปเจ้าแม่นาคีอย่างประหลาด รูปปั้นเนี้ยดูกี่ทีกี่ทีก็เหมือนมีชีวิตจิตใจทั้งสีหน้าทั้งแววตา ถ้าไม่เชื่อคุณก็ลองเข้ามาดูใกล้ๆสิ คำแก้วเดินเข้าไปหาเทวรูป คล้ายดังต้องมนต์สะกด คำแก้วเอื้อมมือเข้าไปจับรูปปั้น เกิดแสงวาบขึ้น คำแก้วยืนนิ่ง เธอกำลังถูกดึงเข้าหาอดีตชาติอีกครั้งชัยเชษฐ์ตามหานาคีตามแนวป่า ไล่ไปจนกระทั่งถึงริมธารน้ำตก แม่นาง เจ้าอยู่ที่ไหน แม่นาง นาคีซ่อนอยู่หลังต้นไม้ใหญ่ใกล้ธารน้ำตก ชะโงกหน้าออกไปดู นาคีเห็นชัยสิทธิ์กำลังเหลียวซ้ายแลขวามองหานาง นาคีหัวเราะชอบใจที่ชัยสิทธิ์หานางไม่เจอ ชัยสิทธิ์ได้ยินเสียงหัวเราะเชื่อว่านาคีต้องอยู่แถวนี้แน่ชัยสิงห์สังเกตเห็นเงาในน้ำสะท้อนภาพว่านาคีแอบอยู่หลังต้นไม้ชัยสิงห์ยิ้มมุมปากอ้อมไปอีกทางนาคีแอบชะโงกหน้ามาดูอีกครั้งแต่ไม่มีร่างของชัยสิงห์แล้วแต่พอหันกลับมากลับเจอหน้าของชัยสิงห์ใบหน้าของคนทั้งคู่เกือบจะติดกันชัยสิงห์ยิ้มแล้วยกแขนขึ้นกอดนาคีไม่ว่าเจ้าจะซ่อนอยู่ที่ใดข้าก็จะตามหาเจ้าจนพบจนได้ ทำไมเจ้าถึงมั่นใจเยี่ยงนั้น บุรุษผู้มีความรักย่อมรู้ว่าดวงใจของเขาอยู่ที่ใดเจ้าเกี้ยวข้าทั้งๆที่ยังไม่รู้จักข้าเลยกระนั้นหรือท่านแม่ทัพชัยสิงห์ เจ้ารู้ชื่อข้าได้อย่างไรใครบ้างเล่าไม่รู้จักแม่ทัพใหญ่แห่งปัตตนคร แล้วคราวนี้เจ้าจะบอกข้าได้หรือยังว่าเจ้าชื่อกระไร เหตุใดข้าต้องบอกเจ้าด้วย หากเจ้าไม่บอกข้าก็จะไม่รบเร้ากวนใจเจ้าอีกชัยสิงห์แซงหันหลังอย่างเชิงว่านาคีจะมีใจให้แก่เขาหรือไม่ บัดเดี๋ยวก่อนชัยสิงห์หันมายิ้มกริ่มมีความหวังในใจขึ้นมาทันทีว่านางก็ไม่ได้รังเกียจเขานาคีเอ่ยเจ้าใคร่เรียกข้าว่ากระไรก็ตามแต่ใจเจ้าเถิด เยี่ยงนั้นข้าจะเรียกเจ้าว่าแม่นางไม้นางไม้อันใดกัน ก็ข้าเจอเจ้ากลางป่ากลางดงมิหนำซ้ำยังงามยิ่งกว่าหญิงทุกนางที่ข้าเคยพบราวกับเทพธิดาไพรไม่ให้เรียกว่าแม่นางไม้จะให้ข้าเรียกว่ากระไรเล่านาคีเขินเล็กน้อยเมื่อถูกชัยสิงห์ชมซึ่งซึ่งหน้า เวลาผ่านไปชัยสิงห์กับนาคีสนิทชิดเชื้อกันมากขึ้นชัยสิงห์ไกวเถาวัลย์ที่ห้อยลงมาคล้ายชิงช้าให้นาคีนั่งริมธารน้ำตก ข้าไม่อยากให้เวลาเวียนวันผันผ่านไปเลยข้าอยากอยู่กับเจ้าเยี่ยงนี้ชัยสิงห์ออดอ้อนต้องหวั่นอันใดข้าไม่ได้หนีเจ้าไปไหนเสียหน่อยนาคีหลบตาเขินอาย อีกไม่นานจะเกิดสงครามใหญ่ไพร่ฟ้าข้าไทยคงเดือดร้อนได้ยากกันไปทั่ว สงคราม สงครามกับใคร มาเร็วบอกว่าพระเจ้านิรุทธราชแห่งมรุขันนครกำลังยกทัพมาตีเมืองข้าในอีกไม่ช้าข้าต้องนำทัพไปต้านศึกที่ชายแดนจะเป็นหรือตายอย่างไรไม่รู้ จะรบกันไปทำไมหากรู้ว่ารบกันไปแล้วจะเป็นเดือดเป็นร้อน รบกันเพื่อให้บ้านเมืองสงบสุขเยี่ยงไรเล่ามนุษย์นี้ประหลาดแท้อยากให้บ้านเมืองสงบสุขอย่ารบกันก็สิ้นเรื่อง จริงของเจ้าแต่เหตุใดเจ้าถึงพูดราวกับว่าเจ้าไม่ใช่มนุษย์นาคีหลบสายตาไม่กล้าบอกว่าตนนั้นเป็นพญานาค ชัยสิงห์ซักจริงสิข้าถามเจ้าตั้งหลายครั้งแล้วว่าเป็นลูกสาวบ้านใดก็ไม่ยอมบอกจะขอตามไปไหว้สาบิดา มารดาเจ้าก็ไม่ยอมให้ไปพบหรือว่า นาคีวิตกกลัวว่าชัยสิงห์จะรู้ความจริง ข้ารู้แล้ว ชัยสิงห์ยิ้มยั่ว เจ้าต้องเป็นนางฟ้าเกิดบนสวรรค์วิมานก็เลยไม่มีพ่อไม่มีแม่ใช่หรือไม่ นาคีถอนหายใจอย่างโล่งอกที่ชัยสิงห์ยังไม่รู้ความจริง ด้วยน้ำใสใจจริงจงตอบข้า หากข้ามิใช่มนุษย์ เจ้าจะยังรักข้าอยู่หรือไม่ ชัยสิงห์ไม่ตอบ ก้มลงจูบนาคีอย่างดูดดื่ม